สวัสดีครับวันนี้วันพุธที่ 16 นะครับ เดือน เมษายนนะครับ ปี 2568 นะครับ วันนี้แวะมาตลาดบัวทองครับ ตลาดบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ อำเภอบางบัวทองนะครับนะเส้นกาญจนาภิเษกนะครับ เส้นทางที่จะไปออกสุพรรณนั่นแหละครับ ตลาดนี้จะอยู่ฝั่งเดียวกับสมบัติบุรีนะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของวันสงกรานต์นะฮะในเทศกาลของสงกรานต์อยู่นะครับ พ่อค้าน้อยนะฮะคนเดินก็น้อยนะครับ นะ หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ <laughs> พ่อค้านะ ข้างหน้าซ้ายมือนี่ปกติเต็มไปด้วยพ่อค้านะครับ <laughs> วันนี้โล่ง สบายๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเลยสักอาทิตย์หนึ่งหน้าก็จะกลับเข้ามาสภาพเดิมนะครับ ตลาดบัวทองนะ ช่วงนี้เทศกาลก็รู้กันอยู่นะครับ คนกลับบ้านกันเยอะนะ
ก็ได้จ้า มาเสื้อสีสวยนี่แขนยาว กระเป๋าใหม่ก็มีหนู
เอ๊ะ ดูที่น้อง บอกมาลงนี้ก็ได้ เนี่ยเจ๊ บาท ของใหม่นะ ปี25เป็นกระติก มีสาย เนี่ย
ของในนี้ก็เปิดทุกวันครับนะของเก่าของโบราณอะไรที่อยู่ข้างในนั่นนะฮะ แต่คนขายนี่จะไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็ถ้าสนใจเขาก็จะมี เบอร์โทรนะฮะทุกร้านเลยก็จะติดไว้นะโทรสอบถามได้คุยกันได้ในทางไลน์ทางอะไรพวกนี้นะ ก็ซื้อขายกันได้เลยแหละครับโดยที่เห็นของแต่ไม่เห็นเจ้าของอะไรเงี้ย <laughs> นะฮะ ในทุกร้านเขาก็จะมีครับเนี่ยป้ายชื่อตัวสแกนอะไรว่าสแกนเงินนะ แล้วก็เบอร์โทรเนี่ยทุกร้านนะครับตรงนี้นะ เนี่ยชอบใจสิ่งไหนก็โทรถามก็เจ้าของก็ได้เลยนะครับตกลงราคา สแกนจ่ายเงินก็ยกของไปได้เลยครับสนใจสินค้านะครับโทร นะฮะ <laughs> ร้านนี้นะ ก็ทุกร้านนะเขาก็มีป้ายบอกทุกร้านใครมาดูก็ไม่เห็นเจ้าของก็ไม่ต้องเรียกฮะชอบใจไหนก็โทรถามเขา นะฮะ หรือวิดีโอคอลว่าสินค้าชิ้นไหนที่เราจะดูอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็ตกลงราคาต่อราคาแล้วก็ว่าไปแล้วก็ยกของได้เลยจ่ายเงินแล้วก็ยกของไปได้เลยครับ งานไม้ตู้สวยๆนะครับนะฮะ ข้างในนะฮะเยอะแยะเลยนะครับมาเลือกกันนะก็ชอบใจไหนนะ ร้านนี้ครับ ของโบราณนะครับของที่เป็นเครื่องวัดอะไรทั้งหลายอะไรเนี่ยนะฮะ ข้างในเป็นหลอดมั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเป็นเครื่องวัด อะไรสักอย่างหรือเป็นหม้อแปลงอะไรเนี่ยนะ ใครสันทัดเรื่องนี้ก็เรามาดูครับร้านนี้เยอะเลยนะมีหลายตัวนะ มองดูน่าจะเป็นของนอกหมดนะครับนะ ใช้เกี่ยวกับอะไรมั่งวัดอะไรมั่งเนี่ยผมดูไม่ขาดนะฮะผมอธิบายไม่ได้ต้องมาดูคนที่เขาเป็นเขารู้นะฮะก็มาดูกันเองนะครับ นี่ครับเรียงเต็มไปหมดเลยนะครับหลายเครื่องนะครับ เครื่องส่งอะไรพวกนี้นะฮะ ตลาดบัวทองนะครับ มีทุกวันพุธนะครับนะช่วงบ่ายๆไปถึงมืดนะครับ มาเที่ยวกันได้เลยลานจอดรถก็ฟรีนะครับ ด้านหลังนะฮะตลาดก็จะมีลานจอดรถนะฮะ ก็ มาเที่ยวกันนะครับนะฮะตลาดบัวทองนะฮะนนทบุรี